ปุนาปรังยถาโหติมัจฉราชามหาสเรอุนเหสุริยสันตาเปสเรอุทกังขียถตะโตกากาจะคิดชาจะกังกะกุลาลเสนกังภักขายันติทิวารติงมัชเชอุปนิสีทิยะเอวังจินเตสหังตัตถสหยาติภิปิทิโตเกนะนุโคอุปาเยนญาติทุกขาปโมจยิงวิจินตยิตวาธัมมัตถังสัจจังอิทัสวัสสยังสเจทิตวาปโมเจสิงญาตินังตังอติขยะอนุสริตวาสตังธัมมังปรมัตถังวิจินตยังอากาสิงสัจจกิริยังยังโลเกทุวสัสสตังยโตสรามิอัตตานังยโตปัตโตสมิจินยุตังนาพิชานามิสันจิตจะเอกปานิมมหิหิงสิตาเอเตนะสัจจวัชเชนะปชุนโนอภิวัสสตุอาภิธนายังปชุนนะนิทิงกาทัสนาสยะกากังโสกายรันเชหิมัจเชโสกาปโมจยะสหกเตสัจจวเรปชุนโนอภิวัสสิยะทลังนินนันจะปูเรนโตขเนนะอภิวัสสิยะเอวรูปังสัจจกิริยังกัตตวาวิริยมุตตมังวัสสาเปสิงมหาเมฆังสัจจเตชะพลัสสิโตสัจเจนะเมสโมนะทิเอสาเมสัจจปารมีติ